สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเราคงทราบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น
ครับ
เขื่อนแม่วง
ครับ
และอื่นๆที่จะมีต่อไปนะครับแล้วก็ที่สร้างมาแล้วในอดีตไม่ว่าจะเป็นเขื่อนที่
ครับ
เขื่อนการสร้างเขื่อนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการสร้างเขื่อนระหว่างเขาและก็ ตัดไม้ทำลายป่าเป็นเขื่อนในป่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับเราก็มีข้อขัดแย้งนะครับต่างต่างฝ่ายต่างก็นำเอาหลักการและวิธีเอวิ วิชาการต่างๆการอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์และพืชนะครับ
ครับ
ทางเดินของเสือ
ครับ
ช้าง
ครับ
สัตว์ต่างๆนะครับถ้ามีน้ำไปเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับแล้วสัตว์พวกนี้มันมักจะไม่เปลี่ยนมันก็จะไปจมน้ำตาย
ครับ มันจะสูญพันธุ์หมดครับ
ครับ ดังนั้นเราคุณมณฑลคิดว่านะครับเป็นข้อเสนอแนะว่าเรามีทางลดความขัดแย้งนะครับแล้วฝ่ายต้องการสร้างกับฝ่ายไม่ต้องการสร้าง แล้วก็ผลประโยชน์ส่วนรวมที่จะเกิดกับประชาชนไหมครับ
ก็ในความเห็นส่วนตัวของผม ผมคิดว่า ความผมก็จะใช้หลักของพระพุทธเจ้านี่นะครับ มา อ่า มาเสนอแก่ทั้งสองฝ่าย
สร้างเขื่อนหรือเปล่าสรุปแล้วเนี่ย
อ่า คือจะจะเปลี่ยนจากเขื่อนในป่ามาเป็นเขื่อน เขื่อนในทุ่งนะครับ เป็นเขื่อนชั่วคราว เปลี่ยนเป็นเขื่อนชั่วคราว คือว่าคือวัตถุประสงค์ของการสร้างเขื่อนนะครับ มันมีอยู่สองเรื่องด้วยกัน คือป้องกันอุทกภัยกับแก้ภัยแล้งนะครับ คือ
แล้วพลังงานไฟฟ้าไม่มีแล้วเหรอ
ที่ พลังงานไฟฟ้าก็ใช้อย่างอื่นแทนครับ ตรงนี้มันมันสร้างแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้จริงเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันได้ก็น้อยมากนะครับ คือตรงเนี้ยถ้าปัญหาขัดแย้งระหว่างคนสองกลุ่มนะครับ คนที่ไม่ต้องการเขื่อนในป่า แต่คนที่ไม่ต้องการเขื่อนในป่านะต้องกราบขออภัยนะครับ คือถ้าเราไม่ต้องการให้เขาสร้างเขื่อนในป่า เราต้องหาที่ให้เขาทำ คือคือท่านต้องหาที่ให้เขาทำนะครับ แล้วก็ต้องชี้แจงประโยชน์ของการที่ที่ที่ท่านให้ทำเนี่ย ได้ประโยชน์อย่างไร คุ้มไหม กับการที่ไม่ต้องสร้างในเขื่อนในป่าเนี่ย ในความเห็นส่วนตัวของผม ผมก็จะอยากจะเสนอให้ท่านที่ไม่ต้องการสร้างเขื่อนในป่าเนี่ย เอาเอาตรงเนี้ยไปเสนอเป็นเขื่อน เขื่อนดินที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ในสมัยในพุทธกาลนะครับ คือเราเรามาสร้างเขื่อนดิน โดยการไปใช้คันนาของชาวนาที่ทุ่งนาเนี่ย ยกให้สูงขึ้น เรามีเรามีทุ่งนาในเขตชลประทานเนี่ย เกินยี่สิบล้านไร่นะครับ ถ้าเราไปทำคันนาให้สูงขึ้น ประมาณสักสามเมตรก็ได้ แล้วก็กว้างขึ้นให้รถวิ่งได้ ชาวนาก็จะดีใจไปมาสะดวกนะครับ ก็เก็บน้ำไร่หนึ่งประมาณสองพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้ายี่สิบล้านก็เก็บได้ประมาณสองหมื่น ล้านไร่ก็เก็บ สองพันล้านถ้ายี่สิบล้าน สองหมื่นได้มั้งครับ หรือว่าสี่หมื่นเออไม่ไม่สองหมื่นก็สี่หมื่นตัวเลขอาจจะ นิดหน่อยถ้าล้าน สองพัน ล้านไร่ก็สองหมื่นสี่หมื่นครับประมาณสี่หมื่นสี่หมื่นล้าน
สี่หมื่นล้านล้าน
อ่ะสี่หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ เมื่อเมื่อเราทำเขื่อนในทุ่ง ทุ่งนานะครับที่อยู่ใต้เขื่อนเนี่ย ตกลงกับชาวนาว่าเอาเช่าพื้นที่มา เพราะว่าการเช่าพื้นที่นาคือลดพื้นที่ปลูกข้าวหนึ่งหนึ่งครั้งให้เหลือแต่นาปังหนึ่งครั้งก็จะได้ประโยชน์สองอย่างคือเราผลิตข้าวน้อยลงข้าวก็จะมีราคาเราก็ไม่ต้องไปจำนำข้าวนี่ได้ประโยชน์ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองก็คือเราได้น้ำสองหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรอยู่ในทุ่งนาเนี่ย ถ้าหน่วยหน่วยอีกหน่วยหนึ่งเขาเขาเขาแก้ปัญหาภัยแล้งเขาจะมาเอาน้ำสองหมื่นล้านเนี่ย ไปแก้ภัยแล้งก็ได้ประโยชน์อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ ปัญหาน้ำท่วม ที่น้ำล้นเขื่อนมาแล้วจะมาท่วมเนี่ยเพราะน้ำท่วมมันก็สองหมื่นล้านเนี่ยถ้าเราเก็บได้สี่หมื่นล้านน้ำก็จะไม่มีไปท่วมละ ก็คือป้องกันน้ำท่วมได้อีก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 อย่างหนึ่ง คือได้ครบแล้วนะครับป้องกันภัยแล้งป้องกันน้ำท่วม ป้องกันข้าวมากไปต้องไปจำนำต้องไปประกัน อ่ามันได้ประโยชน์ครอบคลุมหมดแล้ว ก็ขอให้ผู้ที่ไม่ต้องการเขื่อนในป่านะครับให้เสนอ กับผู้ที่ต้องการสร้างเขื่อนในป่าเนี่ยว่าเนี่ยเรามีตรงนี้แล้ว เรามาทำตรงนี้แล้วชดเชยกับท่านให้มาทำตรงนี้กันแล้วก็เอาเอาน้ำตรงเนี้ย ไป ไปแก้ภัยแล้งกับป้องกันน้ำท่วมแล้ว เพราะเพราะท่านท่านบอกว่าท่านเห็นเขาสร้างเขื่อนมาเยอะแล้วว่าไม่เคยมีเขื่อนใดเลยที่ป้องกันน้ำท่วมได้ ทั่วโลกยืนยันกับกับคนที่สร้างเขื่อนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็อ่านมาอย่างนั้น แล้วก็เห็นจริงๆเพราะเมื่อน้ำท่วมใหญ่เนี่ยก็เขื่อนก็มีครบนะครับแต่น้ำก็ยังท่วมเหมือนเดิม เพราะอะไรครับ เอาเอาเอาเหตุเอาผลมาพูดกันนะครับเพราะเขื่อนจริงๆเนี่ยเขากั้นน้ำอย่างอย่างเขื่อนแม่วงนะครับเขาบอกว่ากั้นน้ำสองร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตร ถ้าน้ำมาห้าร้อยล่ะครับ อะไรเกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาทำได้แค่สองร้อยห้าสิบล้านน้ำมาห้าร้อย อีกสองร้อยห้าสิบก็ท่วมคุณคุณก็ต้องรับชะตากรรมไปช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเรามีเขื่อนในทุ่งเนี่ยเราบริหารน้ำตามตารางลายคันนาเนี่ยเป็นล็อกๆเป็นกระทงกระทงเนี่ยตรงไหนท่วมเราก็ชะลอไหลไปเป็นเป็นทุ่งนาทยอยทยอยทยอยกันคุมน้ำได้หมด ก็ขอให้ทุกท่านที่ไม่ต้องการเขื่อนนะครับ ไม่ต้องการเขื่อนในป่านะครับก็บอกว่าต้องการเขื่อนในทุ่งนาเขตชลประทานแล้วก็ทำอาจจะทำคันนาให้สูงเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีนก็ได้ครับจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปอีกพอน้ำมาหรือเขื่อนพัง ไอ้ไอ้ไอ้คันนากำแพงของเราเนี่ยก็จะป้องกันเขื่อนพังป้องกันน้ำท่วมได้ แล้วแต่ถ้าไม่มีน้ำเขาก็ยังทำนาได้ปกติใช้ชีวิตได้ปกติตรงนี้มันเป็นเขื่อนฉุกเฉินนะครับเราจะเรียกเขื่อนฉุกเฉินก็ได้เขื่อนชั่วคราวก็ได้แต่ถ้าปีไหนไม่มีไม่มีน้ำมาเลย ไอ้ตรงนี้เราก็ยังทำนากันได้ปกติเหมือนเดิมคือไอ้ชั่วคราวเนี่ยมันไม่เหมือนเขื่อนถาวรถ้าเขื่อนถาวรน่ะมันกั้นน้ำ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้มันกั้นน้ำได้อย่างเดียวก็ผลิตไฟฟ้าก็ได้เล็กน้อยไม่ได้มากอะไรแต่เขื่อนชั่วคราวเราเนี่ยเราก็จะสบายใจว่าเวลาเขื่อนพังมาน้ำก็ไม่ท่วมพวกเรา แล้วก็ไม่ท่วมประชาชนน่ะหน้าฝนน้ำก็ไม่ท่วมทุกหมู่บ้านไม่ท่วมทุกจังหวัดฉะนั้นเขื่อนชั่วคราวที่เป็นคันดินเนี่ยในเขตชลประทานเนี่ย จึงสมบูรณ์แล้วก็ คิดว่า ให้จังหวัด ใดจังหวัดใครจังหวัดมันทำชวนชาวบ้านทำไปเลยก็ไม่ต้องไปกู้หนี้ ให้เป็นภาระแก่ลูกหลานที่ก็ได้ประโยชน์อีกครับลูกหลานก็บอกโอ้ยสาธุเอ่อพ่อไม่ไม่สร้างหนี้ไว้ให้ลูกหลานก็จะบอกว่าโอ้คุณปู่คุณตาคุณยายไม่สร้างหนี้ไว้ให้พวกเรา เอ่อเรามันก็ช่วยตรงนี้ได้กับพระพุทธเจ้าบอกการเป็นหนี้เป็นทุกข์รุ่นเราจะเอาความสะดวกสบายแล้วไปสร้างหนี้ให้ลูกหลานตรงนี้ก็ต้องกราบขออภัยคนที่ที่คิดจะทำนะครับคือไม่มีเจตนาที่จะว่าท่านนะครับคือเราเราพูดตาม หลักธรรมก็เขาเรียนมาอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราเรา ขอเชิญ คนที่ไม่อยากทำเขื่อนในป่าเนี่ย รวมตัวกันชวนชาวนาแล้วสร้างเขื่อนในท้องนา คือเราต้องสร้างแข่งกันนะครับว่าใครใครจะกันน้ำได้มากกว่ากันใครจะเก็บน้ำป้องกันได้มากกว่ากันคือไม่ใช่ว่าไม่ให้เขาสร้างแล้วเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาไม่ยอมนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าหน้าที่ของเขาเขาต้องทำ แต่ถ้าเราทำ จนไม่มีน้ำท่วมไม่มีน้ำแล้งอ่าเขาบอกว่าอ่าคุณทำเสร็จแล้วเขาก็ไม่ต้องทำเขาก็เอางบประมาณตรงนี้ไปทำถนนทำอะไรไป ช่วยทางอื่นได้ไปมันก็ ดีทั้งสองฝ่ายนะครับดีทั้งรัฐบาลดีทั้งพวกที่ต่อต้านพวกเราที่ต่อต้านนะครับ ตรงนี้เอ่อเราเอ่อท่านคิดว่ายังไงล่ะครับอ่า เอ่อ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ ใครที่ได้ชมแล้วก็ช่วยกันเผยแพร่นะครับ ช่วยกันเอาไปวิเคราะห์ต่อนะครับ
ครับ
เอาไปสังเคราะห์ดูซิเทียบดูซิว่าไอ้ป่าที่ถูกทำลายนะครับ กับการที่มีพื้นที่ที่พอจะปีหนึ่งแบ่งออกเป็นทำนาสามครั้งสี่ครั้งเนี่ย ครึ่งปีเอามากักน้ำครึ่งปีอ่านั่นแหละฮะ
สามเดือนครับ
อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ
แล้วมันยั่งยืน
ไปค้นจากวิดีโอที่ถ่ายไว้หลายๆชุดที่ผ่านมาเนี่ยแล้วประมวลดูก็จะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะเราพูดกันไว้หลายครั้งแล้ว
ครับ คือตรงนี้มันเป็น ใน ตรงนี้อ่าก็ผมก็ได้ ปริศนาธรรมจากลายคันนานะครับลองลองลองมาร่วมกันศึกษาลายคันนาแล้วก็ประโยชน์ของ ของลายคันนาดูนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงเพราะชาวมังคดเขาป้องกันน้ำท่วมน้ำแห้งได้ชาวไทยก็สมควรจะเรียนแบบนะครับเพราะพระพุทธเจ้าก็ เป็นที่เคารพของเราเราก็ทำให้เป็นจริงบางคนเขาบอกคำสอนพระเจ้าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครเอามาทำลองลองลองทำดูนะครับก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับต้องผิดพลาดขออภัยนะครับคำใดที่ล่วงเกินผู้ใดก็ผมก็ขออภัยนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ